ช่าง วันนี้ไปซื้อยำวุ้นเส้นมา เอ้ยไม่ใช่ ยำวุ้นเส้นอ๋อยำวุ้นเส้นด้วยนะคะ แล้วก็มียำมาม่าสองอย่างนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นทอดชุบแป้งแบบโบราณโบราณ ใครเคยกินไหมเอ่ย อร่อยนะคะ ชอบกินชอบกินตรงแป้งมันนี่แหละ โอเค ช่างลุกมากินได้แล้ว ช่างสบายเหลือเกินเลยนะ แหมของกินมาถึงที่ อันนี้ของกินเล่นนะคะ กินเล่นนะ บ้านนี้จะกินข้าววันละมื้อนะคะ อันนี้ก็จะกินเล่นๆรองท้องจะไปกิน จะไปกินอีกทีนึงก็ตอนห้าโมงอะค่ะ จะกินก่อนหกโมงนะ เป็นข้าวมื้อแรกของวันนะคะ เพราะว่าปกติเราก็จะตื่นกันสายอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะกินข้าวแค่มื้อเดียว แต่อย่างอื่นก็คือกินอย่างอื่นร่วมไปด้วยนะคะ แต่ที่เป็นข้าวอะก็คือมื้อเดียวนะ โอเค ยำวุ้นเส้นน่ากินไหมเอ่ย น่ากินมาก อันนี้ร้านประจำนะคะ เขายำอร่อยนะ แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ เอ แล้วก็อันนี้ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกเยอะมากเลยอะ ทางนี้ก็ตกทั้งวันเลยนะคะ นี่ตกอยู่นะ ตกปล่อยๆลินๆ ตกตั้งแต่เมื่อตกตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ ตกมาก ตกได้ทั้งวี่ทั้งวัน นี่ยำวุ้นเส้นยั่วๆ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปซื้ออะไรมาทำคลิปกินเลยเนาะ ก็กินวุ้นเส้นเนี่ยค่ะ พอดีช่วงเนี้ยปวดหลังปวดหลังมากๆเลยก็ไม่ไหวเลยอะปวดหลังปวดสุดๆไม่มันน่าจะเกิดจากแบบเราแบบนั่งนั่งเป็นแบบนั่งนานๆทั้งวันอะว้ายเส้นยาวๆเลยอะอืมยาวของจริงนะอืมอืมอร่อยเจ้าประจำจริงๆได้ได้เนื้อเยอะกว่านี้นะแต่คราวเนี้ยเราอะบอกเขาว่าไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าไม่ชอบกินเนื้อเยอะจะกินวุ้นเส้นเฉยๆอยากกินวุ้นเส้นเนาะเนี่ยอร่อยมากอืมอืมของช่างเขาเป็นยำมาม่านะดูช่างเขาชอบกินยำมาม่าอันนี้ลูกชิ้นโบราณชอบกินอร่อยอายุก็เยอะระดับหนึ่งแล้วเนาะเราก็จะกินแนวอะไรแบบย้อนยุคย้อนยุคหน่อยฮะอืมอร่อยอืมฉ่ำๆยั่วๆว้าอืมอร่อยมากเลยค่ะขอกินต่อนะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ